เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เจ้าเป็นตัวอะไรเนี่ย ฮะ เป็นตัวอะไร ไหนลองเต้นเร็วเลยเต้นเต้นดูเต้นดูเขาไม่ยกเท้านะคะ อ้าวไหนลองเต้นดูพี่ดังเต้นเลย เต้นในนั้นให้ดูดิลูก มีเพลงอะไรดังตอนเนี้ย
เป็นเก้าอี้ต้อง
ตรงอะไรนะ หลงรักเธอเขาเร็วแม่ยอดลูกหยี
ยอยา
ลูกรู้จักลูกหยีไหม
ไม่ยอยาหยี
อ๋อยาหยีไม่ใช่ลูกหยีเหรอ
เร็ว
หัวใจพี่ดวงนี้ ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ป๊าป๊าไปเร็ว ป๊าป๊าพี่เหยียบนิ้วหนูอ่ะ
อ๋อพี่แกล้งอีกแล้วอ่ะเอาพี่ไป ไปแล้วว้าย พี่พูด เอาไป ไหนลูกไปวิ่งแบบสโลว์มาดิไปวิ่งกับพี่มาตังมาไป <laughs> รถมาไปดีกว่า ไป ไหนลูกลองเดินดูดิลูกอะเดินเก่งอ่ะ อุ้มน้องยิ้มก่อนใช่อุ้มยิ้มก่อน